เดี๋ยวลิเกก็เล่นมึงมาต่อยกับกูข้างล่างก่อนนะ
อะไรของมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์ตั้งก็ออกแล้วเนี่ย
กูเป็นอะไร
ขวางมือขวางตีนจัง
กูก็จะร้องลิเกก็ต้องร้อง
มึงออกจากคณะนี้ไป
เดี๋ยวชื่อมึงอยู่อีหลืบไหนเนี่ยไอเวน
กูรองหัวหน้าคณะ
ใครก็แต่งตั้งมึงอ่ะ
เห็นตำแหน่งมันว่างๆอยู่
ไอเวนสวมรอยเลยตำแหน่งว่าง
ฉีกฉลองฉากใหม่มึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ กูซะด้วยนะกูซะด้วยนะ
มึงทำไมกัน
โมโหมึงจะเผาฉากแม่งจะดีไหม
ไอเวรฉันเพิ่งจะฉลองฉากใหม่จะเผาอะไรกัน
เดี๋ยวมึงเผาฉากกูกูก็จะเผาพ่อมึงอ่ะ
โอ้ดีเลย
ทำไมกัน
เอายุคนี้ยุคมัธยัสถ์ยุคประหยัด
ยังไง
เอาเหี้ยจัดงานศพหมดเท่าไหร่กี่แสน
โอ้โหเป็นแสนนะงานเนี่ย
หัวหน้าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเผาให้เห็นไหมเนี่ย
มึงไม่รู้สึกเสียดายพ่อมึงไง
เดี๋ยวหา
ถวายพระโคมไปยังค่ะ
เจริญสุขเถิดอ้าวไม่ร้องก่อนแล้วเหรอ
ทะเลาะกันมันไม่กล้าร้องไปยังไง
โถเอ้ยอ้าว
คุยอะไรกันกระนุ้งกระนิงนะ
แหมยาวก็ตอนนี้พระมเหสีของเราเนี่ยตั้งพระครรภ์แล้ว
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่ออะไรอ่ะ
ดูจากลักษณะแล้วเมียพระองค์ท่านลืมเรื่องหรือเปล่า
ที่ไหนล่ะเออ
ถามกันกระนุ่งกระนิ้งเชียว
เขาคุยกันก็ปรึกษากันก็ผัวเมียกันในเวร
เออขอบคุณครับ
อีกคนนี้มันลืมเรื่องกูรู้
ข้าวใหม่ปลามัน มึงก็บูลลี่ตลอดเลย
ให้มันสมกับลิเกหกล้อหน่อย
ขอบคุณนะครับผม
นี่เพื่อนซีเพื่อนซี ดูเลยดูเตี้ยดิ วัดสันกับไอ้แรม ไอ้แรมนี่ตายไปแล้ว ตายนานแล้วไอ้แรมนี่ นี่สองพันร้อยยี่สิบนี่ แรมนะ สองพันร้อยยี่สิบอายุเท่าไหร่เอง อายุสิบเจ็ด ถ่ายที่วัดละนิยมแหละ
อนดาว
พี่จุกอยู่ไหนพี่จุกดอกกองอยู่ไหน
ฉันทนเหน็บหนา วเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจนะ
ใครอยากเห็นแม่กำนันคอ นะฮะ เดี๋ยวก็ดูนะครับเดี๋ยวท่านลุกมาให้รางวัลแน่นอน
ดวงใจในคืนราตรี ดาวเดือนปีพี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางงอนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
พระบรมมหาศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัญเชิญบารมีคุณ
เพชรน้อย
น้อย
โอ้ย
ใช่ไม่ได้
ก็ใช่น่ะสิการศึกการสงครามทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะคำสั่งของพี่เจ้ากลับอ่อนแอมันมีความรักแบบนี้มัน
พี่เขาแท้ๆตัวเองก็ทำผิดพี่น้องเลย
นะตรีเนตร แล้วที่ท่านทำเราท้องล่ะ ว่ายังไง
ค่ะ
พี่ก็เอาตัวไม่รอดยังไม่รู้จะเคลียร์ยังไงกับแม่เขาเลยเนี่ย
ไม่ใช่พิษณุปากไฟ แต่มันคือไอ้สิงหนา
เสด็จแม่ ถ้าเราไม่มีหลักฐานหรือสิ่งยืนยัน
พระภิกษุ ผู้เจริญ ต้องขอยืนยันกับทุกคน องค์ราชบุตรปากไฟไม่ใช่ศัตรู คนที่ทำร้ายข้า ให้ได้รับบาดเจ็บก็คือพระอนุชาของข้าพเจ้าเอง
เราเจ้าอาคิดร้าย และวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นเช่นนั้นพี่สนุ เราต้องขอโทษท่านด้วย
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แม่แม่ไม่ได้ไม่อยากเปิดแต่มันเปิดไม่ได้จริงๆร้องไห้ทำไมลูก
เห็นไหมมึงพูดไอ้ลูกน้อยใจ
โอ้ยยาวอย่าตีนกู
ฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน มาชูกะเธอที่หมดใจลาที่มาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน
พี่ล้อเล่นโอ้ ลอง
มาชูกะเธอที่หมดใจลาที่มาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน